ไอ้กรณ์ มึงช่วยกูตั้งชื่อหน่อยดิ
อัลฟาเบต้าพายอาร์
โห มึงยกกำลังสองเลยไหมฮะ มันยากไปเว้ย
ก็มึงอยากได้ชื่อที่มันทันสมัยนี่หว่า
กูอะอยากได้ชื่อผู้หญิง ไม่ใช่ชื่อผู้ชาย แล้วกูก็อยากได้ชื่อแบบน่ารักน่ารักอะ
โอเค อยากได้ชื่อผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายแล้วก็น่ารักน่ารัก
เออ
พิมโรสไอริสเดซี่ลิลลี่
มึงให้กูมาเป็นช่อเลยไหมฮะ มึงลองแบบลอดช่อง บัวลอยทับทิมกรอบ
กูว่าเนี่ย นี่มึงตั้งชื่อหรือมึงหิวเนี่ย
ตั้งชื่อ แล้วกูก็อยากได้ชื่อที่มันแบบไทยๆอ่ะ
โสภาโสพี สมพร สมศักดิ์ สมหมาย โสพีพรรณรายเอ้ยสมพร
ไอ้กรณ์ มึงอ่านนิยายมากไปปะวะ แต่ในชื่อที่มึงพูดมาแม่งโคตรโบราณเลย
ก็มึงอยากได้ชื่อไทยๆนี่หว่า นี่มันก็ไทยแล้วนะเว้ย ไม่มีชื่อไหนที่มันไทยกว่านี้แล้ว
สงสัยไทยมึงกับไทยกูอ่ะคงไม่เท่ากันว่ะ
ชื่อนู้นก็ไม่เอา ชื่อนี้ก็ไม่เอา เลือกเองเหอะ
งอนเหรอ
ไม่ได้งอน
คุณวินคุณก้อนครับ คุณวินคุณก้อน
อะไร
อีใบบัวน้ำเดินแล้วครับผมไปทางนี้ครับ
1 2 3 1 2 3
ผมโผล่มาแล้วครับ
1 2 3
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกทีครับอีกที
1 2 3
เย้มาแล้วอุ้ยตั้งชื่อว่าอะไรดีครับ
ฉันตั้งชื่อให้แกว่ากฐินนะ
ต้นกฐินเหรอครับ
ไม่ใช่กฐินกองบุญอะ
กฐินกองบุญกฐินกฐิน เอ๊ะเหมือนเอาชื่อคุณวินกับคุณถาปกรณ์มารวมกันเลยนะครับผม
นี่มึงเอาชื่อนี้จริงเหรอวะ
เออดิ ก็ลูกกูอ่ะ กูจะตั้งชื่อเนี้ย มึงจะทำไมวะ
มึงแม่งเอาแต่ใจตัวเองชิบหายเลยว่ะ เดี๋ยวยังไงอ่ะลูกมึงอ่ะ กูต้องช่วยมึงเลี้ยงอยู่ดี
ก็ใช่ไง
เออ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมรับช่วงต่อดีกว่า มาหาป๊าป๊ามาเลี้ยงกฐิน <laughs>
หนักเหมือนกันนะกฐิน
<laughs>